สวัสดีครับเกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่องการ ผสมดินปลูกนะครับ ผม มี ต้นอินทผลัมนะครับที่ผมเพาะเอาไว้เป็นเวลา นานแล้วนะครับจำไม่ได้เกือบปีแล้วนะครับดูครับเพาะเอาไว้คราวนี้รากมันยาวนะครับผมก็เลยจะขยายถุง ดูนะครับรากมันทะลุออกมาเลยถุงมันเล็กเกินไปนะครับผมก็เลยอยากจะขยายถุงเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะผสมดินเพื่อที่จะขยาย ต้นอินทผลัมนี้นะครับ วัสดุของเราก็มีดังต่อไปนี้นะครับอันนี้เป็นดิน เป็นดินธรรมดานะครับเป็นดินที่ อยู่ตามสวนธรรมดานะครับหรือท่านที่อยู่ในเมืองนะครับก็เป็นดินที่ อยู่ในกระถางที่เราไม่เอาแล้วนะครับที่เรา ย้ายต้นไม้ไปแล้วนะครับอยู่ในกระถางเปล่าๆเราก็สามารถที่เอามาได้นะครับหนึ่งส่วนแล้วก็ขี้เถ้าแกลบนะครับหนึ่งส่วนอันนี้เป็น ปุ๋ยหมัก จุลินทรีย์แปดเซียนมหัศจรรย์นะครับที่ผมหมักเอาไว้นะครับก็หนึ่งส่วนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น ใบไผ่จริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องเป็นใบไผ่ก็ได้เหมือนผมนะครับ อาจจะเป็นขุยมะพร้าวหรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะ อุ้มน้ำแล้วก็ย่อยสลายได้ง่ายนะครับของผมวันนี้ผมไม่ได้เอา ขุยมะพร้าวมานะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปที่ในเมืองตั้งหลายวันแล้วนะครับ ก็ มีใบไผ่เพราะฉะนั้นผมก็หาตามที่ เรามี นะครับเราก็ใช้วัสดุตามที่เรามี เรามีวัสดุอะไรแล้วก็นำมาใช้นะครับ สูตร การปรุงดินไม่ได้ตายตัวแบบนี้นะครับท่านสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่า สิ่งที่ควรมีนะครับก็คือ แกลบดิบนะครับแต่ว่าในขณะนี้แกลบดิบผมหมักลงไปใน ปุ๋ยหมัก ชีวภาพตัวนี้แล้วนะครับปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรแปดเซียนมหัศจรรย์นี้แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้แกลบดิบ ผมก็เลยมาใช้ขี้เถ้าแกลบแทนนะครับ อันดับแรกเราก็จะผสมขี้เถ้าแกลบกับ กับใบไผ่นี้ก่อนนะครับ ผมก็จะผสมน้ำนี่นะครับน้ำเนี่ยนะครับคือน้ำสิบลิตรผมผสมแปดเซียนจุลินทรีย์มหัศจรรย์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองฝา ต่อน้ำสิบลิตรนะครับแล้วผมก็ราดลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ ฝุ่นของขี้เถ้าแกลบนี้ฟุ้งกระจายนะครับแล้วก็เพื่อให้ขี้เถ้าแกลบเข้ากันได้ดีกับ ใบไผ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้านะครับ เมื่อใบไผ่มันเปียกนะครับ มันก็จะเข้ากับขี้เถ้าแกลบได้ดีนะครับ นะโอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ปุ๋ยหมัก สูตรแปดเซียนมหัศจรรย์ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินลงไปครับ เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ดินปลูกโดยที่ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อก็จะเปลืองเงิน บางท่านอาจจะไม่มีใบไผ่ นะครับ ท่านก็ใช้ใบช้ำฉาก็ได้ ใบมะขามก็ได้ ใบจามจุรีก็ได้นะครับ ที่มันเป็นใบเล็กๆ ย่อยสลายได้เร็ว นะครับ อันนั้นเราก็เอามาใช้ได้ หรือท่านที่มีขุยมะพร้าวนะครับ ท่านท่านก็ใช้ ขุยมะพร้าวได้นะครับ ขุยมะพร้าวจะดีที่สุดนะครับ ขุยมะพร้าวจะช่วยในการอุ้มน้ำได้ดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดที่ปุ่มติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ประหยัด <laughs> แบบนี้ประหยัดเลยครับ